อ่ะทุกคนสนามหน้านะไอ้ตั้มหำตรงมันอยากแข่งกับอ่ามันท้าแข่งกันกับ เสียตีพัทยาใช่ไหมเกินไปหัวน้ำ เป็นอย่างกับบ่โหเกินอย่างเกินไปวะ อ่ะถามถามถามน้องถามน้องๆเนี่ยคำว่าเกินไปคืออะไรวะ เนี่ยวันนั้นพี่ตีเด็กๆมันยังไม่รู้จักเลย อธิบายมานะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอธิบายมาคำว่าเกินไปหัวหน้านะ พี่อยู่ฝั่งไอ้ตั้ม ห้าแสนคนละห้าแสนนะ คนละห้าแสน เองมาเลยคนเดียว เองมาคนเดียวล้านหนึ่ง
ไม่ได้ยินว่าเขาเอได้ยินข่าวว่าเสี่ยตีรับคำท้า ผมมารอตั้งแต่บ่ายแล้ว
นี่เรากี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว
ตอนนี้ ทุ่มครึ่ง
ชัดๆนะ
ยังไม่มาเลยเสี่ยตี
ห้าขวบมึง
อ่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาความรุนแรง ไม่สุภาพ ไม่เหมาะสม จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ควรได้รับการแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมรัชดาชาแนลเหมือนเดิมครับผม วันนี้เรามาที่บุรีรัมย์พันเมตร พันเมตรอีกแล้วคลิปเก่าๆก็พันเมตรก็คือทำไมถึงพันเมตรก็เขาจัดรายการพันเมตร
พันเมตรอีกแล้ว เออ
เขาน่าจะมีเดือนเว้นเดือนหรือว่าทุกเดือน
ใช่
แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นงาน เอ็น จี โอ งานนดินอะไรพวกนี้สลับกันไปนะครับสำหรับการแข่งรถ ตอนนี้คือสนามสุดท้าย ของพันเมตรเก็บคะแนน
อ่ะฮะ
เก็บคะแนนแล้วก็ไปต่อกันที่ปีหน้า
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้ามี เอ็น จี โอ อีกแล้วเดี๋ยวไปย้ายย้ายย้ายต่อจาก อี พี นี้แหละไป เอ็น จี โอ เดือนหน้า
เออ
นะครับเขาสนามสุดท้ายเหมือนกันของ เอ็น จี โอ
แล้วแล้ววันนี้ได้ข่าวว่าน้องยีราฟเป็นไรคะ
อ่า โครงหน้ากากหักหักแล้วมันหลุดหลุดลงไปหน้าเลย
แล้วไปทำยังไงไปทำยังไงคุณไปทำไง
มันสะเทือนไงกระพือต้านลมมัน
มันเร็วมากเลยใช่ไหม
มันเร็วมาก
อ๋อ
ความเร็วเร็วกว่าแสง
มึงนี่ขี้โม้ที่สุด
ที่คุย มันเร็วมากครับวันนี้อยู่หัวนะน้องๆ
เออ
วันนี้อยู่หัวนะครับเปลี่ยนคนขี่ยิ่งคนโดดนอนได้โอ้โห กินชักยาวครับผมชักยาววันนี้สีแดงขาวไม่รู้ของใครแต่เขาบอกว่าชักยาวแต่วันนี้ยีราฟเอาตรงๆนะครับตีดแดกชักยาว
Oh, hush, my dear, it's been a difficult year. And terrorists don't pray.
อ้าวตอนนี้อ่า เน็ตไอดอลแข่งกันแล้วโอมสายชิวกับ กับ
ไม่รู้ไปดู
กับไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เร็วเร็วเร็ว เช้าอะตะกล้องมันถ่าย มาเนี่ยนะ อ่าสายชิวเข้าตอนนี้สายชิวเข้ายามาฮ่าดีใจใหญ่เลยฟิน ตอนนี้ก็คือเป็นรายการของเน็ตไอดอลแข่งอยู่ เดี๋ยวต้องมีแก้อีกรอบ
เออ
เพราะว่าเขาชนะกันสลับไปสลับมา ลงไปดูข้างล่างไหม
แล้วแล้วพี่คิดว่าถ้าพี่แข่งกับโอมสายชิวนี่คือยังไง
สบาย
ได้ไหมฮะ
สบาย
ปักเขาสบายใช่ไหม
ใช่เขาแดกสบายเลย เมื่อกี้บอสกำลังมา แต่ท้าอยู่จะแบกให้น้ำหนักเท่ากันแหละ ดูดิมันจะแข็งไหมมันรู้ว่าเราถ่ายมันไม่กล้าบอสเฮ้ยน้ำหนักเท่ากันเอาไหมน้ำหนักเท่ากันเอาไหมช่างเท่ากันอ่ะเอาไหมล่ะ มันมีหลักฐานมึงพูดมาเลยอะ
เออระดับสั่งการไม่ต้องแข่งพูดอะไรไม่ออกเลยพูดอะไรไม่ออกเลย
กูก็ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันวะไอ้เหี้ย
โอเค
ก็คือมันไม่แข่งระดับสั่งแล้วอ่ะ
เออระดับสั่งการแล้วไง
ต้องฝ่ายผลิตต้องแข่งแล้วแหละ
ผมก็มีอะไรดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยครับผม แอดไปเลย บี เอฟ บี แอล ของแท้ของจริงต้องมีแอดนำหน้า ฝาก สามร้อย ลุ้นสิทธิ์วงล้อฟรี มีคืนยอดเสียไม่จำกัด ห้าเปอร์เซ็นต์ มีเกมให้เลือกมากกว่า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เกม ฝากถอนง่าย ออโต้มีความเสถียรสูง การเงินมั่นคง เล่นง่ายจ่ายจริง แอดมินระดับมืออาชีพ คอยให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยระบบมาตรฐานสากล แอดไปเลย ของแท้ของจริงต้องมีแอดนำหน้า
อ่ะทุกคนสนามหน้านะไอ้ตั้มหำตรงมันอยากแข่งกับอ่ามันท้าแข่งกันกับเสียตีพัทยาใช่ไหม
เกินไปหัวหน้า
เกินไปหัวน้ำเป็นอย่างกับบ่โหเกินอย่างเกินไปวะอ่ะถามถามถามน้องถามน้องๆเนี่ยคำว่าเกินไปคืออะไรวะเนี่ยดังนั้นพี่ตีเด็กๆมันยังไม่รู้จักเลยอธิบายมานะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอธิบายมาคำว่าเกินไปหัวหน้านะพี่อยู่ฝั่งไอ้ตั้มห้าแสนคนละห้าแสนนะคนละห้าแสนเองมาเลยคนเดียวเองมาคนเดียวล้านหนึ่ง
ไม่ได้ยินว่าข่าวเอ้ได้ยินข่าวว่าเสี่ยตีรับคำท้า ผมมารอตั้งแต่บ่ายแล้ว
นี่เรากี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว
ตอนนี้ทุ่มครึ่ง
ชัดๆนะ
ยังไม่มาเลยเสี่ยตี
ห้าขวบมึง อันนี้น่าจะปั่นบาคาร่าอยู่
อันนี้ซ้อมนะยังไม่
ครับสิบบาทได้เลย
น้อยน้อย
เอาอ่ะ เอาอ่ะ
พี่เดอะสกาหรือบอสชันไมโอน้อยว่ามาเลย
พี่บี้ก็พี่ ขวาก็น้อง
โอ้โหผมนึก
ขนมอร่อย หมดแล้วนะตังค์ด้วย
ไม่ก็แบบเพราะว่า
ตังค์ไหมครับ
เพราะว่า
ขอบคุณครับ
ตังค์ด้วย เมียโอมสายชิวเมียโอมสายชิว แอมด้วย เมื่อกี้ เมื่อกี้อ่าคนเทนบอกว่าชูดไปแล้วไปอยู่หน้าเส้นพวกล่อนู่นเลยสี่ร้อยเมตร วนกลับมาอีกรอบนึงยังทำ
ไม่พบความเป็นพันเหมือนกัน
ไม่ไม่คือก็
ไม่อะไร
แข่งไงแล้วเขาพี่เขาอ่ะพี่เลี้ยงบอกว่าแอนออกตัวเหมือนตอนแข่งเลยซ้อมก็เหมือนตอนแข่งก็พูดแค่นี้พี่
พวกเทสไปสี่ร้อยเมตรเลยอ่ะแล้วกลับมาใหม่อะไรนะ
อะไรนะ
แต่ละคน
มันเป็นคอนเทนต์
ตอนนี้ได้แชมป์ใช่ไหม
เป็น เอฟ ซี มานานแล้วแต่แม่ไม่รับแอน
ทักข้อความมานะ
ตอนนี้ได้แชมป์เดี๋ยวมันจะมาแข่งเรื่อยๆเพราะว่าแชมป์อยู่กับเราต้องมีคนมาชิงตลอด ก็ต้องขี่ใหม่ไม่ไม่ขี่แบบนี้นะ ไม่ขี่แบบนี้นะเมื่อกี้ เมื่อกี้แอบแอบแอบเพิ่มอยู่ว่าขับรถเก่ง เก่งกว่าป้าอีก แล้วเดี๋ยวแข่งกับเจ๊ทรายการพนันมันไม่ดี ร้อยเดียว มึงเอาใคร ร้อยเดียวมึงก็เอาเหรอ นี่ มึงเร่งไม่เกรงใจพี่นพเลย ไปแล้ว
ชิบหายแล้วครับ
เมื่อกี้คือยืนยืนบิดอยู่
ยืนยืนแบบยืนดูเวลาก่อน
เออถ้ามันออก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 น้ำก็ได้แล้ว เวลาดีกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าพี่บี้เวลาลง
พี่เหนือสิ่งอื่นใดพี่ไปทวงตังค์แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอไอไอ
ไม่ไม่
มามามา
ไอ้นุช
มึงมา จ่ายเลยไอ้เหี้ยคนดูเยอะมาอย่าอายเขาจ่ายจ่ายเมื่อกี้รับแล้วมา เมื่อกี้รอบรอบแรกนะ อ่ามอสแพ้บี้เดอะสการอบนี้มอสชนะแล้วเวลาเร็วขึ้นเวลาดีขึ้นเยอะ
เร็วแล้วออกไม่ใช่ทางนี้ทางนั้นมันเป็นแบบเกี่ยวกับการออกตัว
เวลาลงเยอะเลย การออกใช่ใช่เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ไปพูดอะไรมากหรอกเราบอกแค่อย่าสายแต่น้องออกดี
แต่แต่มือออกไม่เป็นนะแต่มือออกไม่เป็นนะ
เราไม่ต้องพูดดีกว่าน้องจะได้ไม่ต้องกดดันนะ อย่างนี้อ่าฮัลโหลฮัลโหล where you come from come from
เอา อ่า come from บุรีรัมย์ How are your name?
บุรีรัมย์ no อ่าเม
มีโอ้มีแบบมีมีเต็มจมูกเลยเมื่อกี้
yeah อ๋อไม่ไม่ไม่โอ้โอ้อ๋อไม่ใช่
มีเน่ามีเน่า เดี๋ยวต้องขอขอบคุณอ่างานนี้ต้องเกิดขึ้นได้ต้องขอขอบอ่าพี่เมลายงูเขียวหางไหมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ายามาฮ่า
คุณเมลายเมลายงูเขียวหางไหม
ยามาฮ่า มันยังไม่เลิกเหรอเวียดนาม แล้วกูจะไปยังไงต่อวะเนี่ย
เอาได้
เชียร์ฝั่งไหน
อ่าผมติวฝั่งพี่ๆเลยแต่ผมลงเงินฝ่ายมอส
ดีดนิ้วเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ดิ
เอาเอา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
มันเชียร์แล้วเดี๋ยวลงเงินมันไม่เข้าใจว่ะ
เอางี้เอางี้แพ้ดีดนิ้วไหม
เออ
เอาไหมล่ะ
เองอยู่ฝั่งสกาหัวสีทองเหมือนกัน
อ่าผมเนี่ยอ่ะ อ่า
โอเค
อันนี้มอสถ้าแพ้
กี่ที
เอา ห้าทีไป
โอเคห้าที
ห้าทีเต็มสูบเลย
เดี๋ยวรู้เรื่อง รู้เรื่องแต่นิ้วมันใหญ่ว่ะนิ้วมันใหญ่ว่ะ
เดี๋ยว มีลายงูเขียวหางไหมโดนเนี่ย
เอ้ยมันแข่งสามในห้า
ใช่
นี่อีกรอบปะ
อ่าอันนี้รอบก็สองก็เดี๋ยวอีกสองมาดู
โอเคไปเบิ้งกันหน้าเส้น มาเรามาดูตอนนี้ก็เสมอแล้วหนึ่งหนึ่ง สามในห้าครับผม เมื่อกี้ไปเทรนน้องแล้วว่าให้ออกเหมือนเมื่อกี้แหละเวลาลงเยอะตอนนี้กดดันแล้วหนึ่งหนึ่ง กดดันเป็นฝ่ายบี้เดอะสกากดดันมากไอ้มอสก็เลยกดดันเมียไปกดดันไอ้มอสตอนเนี้ย กลัวแชมป์หาย เจ้ากลับมาเสมอ กลับมาเสมออยู่ อ่ะ ครับผมวันนี้ก็ได้จบอ่า พันเมตรแล้วบุรีรัมย์พันเมตรวันนี้ ดีใจกับผู้ชนะเสียใจกับผู้แพ้ครับผมก็พัฒนากันต่อไปนะครับ รายการแข่งก็มีทั้งตลอดทั้งปีอยู่แล้ว แล้วก็หลายสนามเขาจัด ทุกเดือนอยู่แล้วแหละอยากจะวิ่งสนามไหนก็สมัคร วิ่งได้ครับ คือ รายการทั้งวันนี้ก็มีเมื่อกี้แข่งซุปเปอร์คาร์กับ เค อาร์ ก็ชนะกันแค่นิดเดียวซุปเปอร์คาร์ชนะ เค อาร์ นะครับ แล้วก็ซุปเปอร์คาร์กับซุปเปอร์คาร์ ก็ออดี้ชนะ จี ที ก็ ไม่มีอะไรมากครับพันเมตรเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ
ตาเป็นที่อะไร